สวัสดีแฟนๆ Excavator Thailand ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามารับเครื่องจักร SDLG กันที่ท่าเรือแหลมฉบัง จะเป็นอย่างไรไปชมกันได้เลยครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ความยิ่งใหญ่อลังการของ รถขุด SDLG นะครับ แล้วก็ยังมีรถตักนะครับ รถบด ล้อหนามนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะ มาด้วยกันนะครับไปเดี๋ยวผมจะพา walk around นะครับ ไปเดินดู รอบๆลานนะครับว่า จะมี รุ่นไหนและรุ่นอะไรมาบ้างนะครับ เบื้องต้นนะท่านผู้ชม อี หกหนึ่งสามห้า เอช นะครับ จะเป็น แถวแรก เรียงรายอยู่ฝั่งนี้นะ เต็มไปหมดเลยครับท่านผู้ชม ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คันนะครับ ที่เข้า นะครับ รอบนี้นะ โอ้ยสต็อกเยอะจัดครับท่านผู้ชม นี่ครับ ร้านนี้นี่ก็คือ ลงแล้วครับรอ รอบนี้เนี่ยที่เข้ามาเนี่ย เข้ามาแบบยกคันนะท่านผู้ชม นะครับ ไม่ได้ถอดประกอบนะครับ ถ้า เข้ามาแบบยกคันนะครับ ก็คือ อ่ารถเนี่ยจะไม่ค่อยช้ำนะครับ นะบอบช้ำ มันจะน้อยครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมลองเดินนับดีว่ากี่คัน นี่ครับถ้าส่วนที่มาเนี่ยก็จะแบบ ถ้ามี ส่วนไหนนะครับที่ กระทบกันขนส่งนะครับมา ก็จะมีการ โอ้โห อลังการจัดๆครับท่านผู้ชม เนี่ยเฉพาะแถวนี้นะครับเป็น หกหนึ่งสามห้า เอช นะครับหรือว่าขนาด สิบสาม ตันเนี่ย นับไม่ถ้วนนะครับว่ากี่คัน แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับ จะเป็น น่าจะเป็น หกแปดศูนย์ นะ ท่านผู้ชม หกแปดศูนย์ เอฟ ครับ ใช่ครับ อ่าตัวนี้จะเป็น หกแปดศูนย์ เอฟ ครับ นะรถขุดไซส์ขนาด แปด ตัน นะ ก็ นี่ครับ ผมพาท่านผู้ชมเดินมากว่าสองนาทีอะคิดดูดิท่านผู้ชมว่าเยอะขนาดไหน อลังการขนาดไหนครับ โอ้โหเยอะมากๆนะ หลังจากที่ลงท่าเรือมานะครับ อันนี้มาจากประเทศจีนนะ <coughs> ลงท่าเรือมาเสร็จแล้วนะครับก็จะมาอยู่ที่ ที่นี่นะครับ แล้วก็ส่วนของลายนี้เนี่ยจะเป็น อี หกสองหนึ่งศูนย์ เอช นะครับ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะท่านผู้ชม เวลา เข้ามาเนี่ย โอ้โห อลังการมากครับ คือ แม้แต่กระทั่งลงเรือนะครับ ก็คือเขาจะ เดินบนเชือกเลยนะท่านผู้ชมไม่ให้เดินบนปูนนะครับ เดินบนเชือกนะครับเนี่ยครับ ทุกคันเลยนะครับจะจอดอยู่บน เส้นเชือกหมดเลยครับท่านผู้ชม บุ้งกี่ก็จะมี ตัวหมอนรองนะครับ โอ้โห หกสองหนึ่งศูนย์ อลังการจะจัด นี่ครับ พาท่านผู้ชมเดินทัวร์ นี่ครับ หกสองหนึ่งศูนย์เนี่ยจะเข้าเยอะมากนะท่านผู้ชม ค่อนข้างเยอะนะครับหกสองจากที่ดูลายแล้วนะ หกสองหนึ่งศูนย์เนี่ยหนึ่งแถวสองแถว แล้วก็สามแถวนะครับ สี่แถวแต่ว่าแถวแถวตรงนี้จะเป็นแถวสั้น จะเป็นรถเล็กเข้ามานะครับอันนี้หกหกศูนย์นะครับไอแถวหน้าตรงนู้นหกแปดศูนย์ ตัวยี่สิบเอ็ดตันนะเยอะมากท่านผู้ชมที่เข้ามา นี่ครับ โอ้โห ละลานตาไปหมดเลยครับท่านผู้ชม ร้อยเจ็ดสิบกว่าคันครับ แต่รู้สึกว่าตัวที่จะเข้าน้อยนะ ตัวที่จะเข้าน้อยเนี่ย ตัว control ไฟฟ้าครับเข้าน้อย โอ้ยดูเขาจอดติดกันอย่างนี้เนาะ ท่านผู้ชมดูสิ จอดติดอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ อ่าหกแปดศูนย์ หกหกศูนย์ เอฟ แอล นะครับตัวนี้ เป็นขนาดหกตันสามตันไม่เข้านะรอบนี้ นะครับจะเป็น มี หกตันแปดตัน นะครับสิบสามตันยี่สิบเอ็ดตันนะครับแล้วก็ยี่สิบสองตัน คิดดูว่าผมจะเดินยังไงหมดเอาท่านผู้ชม นี่ครับ อ่ะ ส่วนตรงนี้ครับที่ผมบอก <coughs> นี่ครับท่านผู้ชม คือ ตัวเนี้ย ที่ที่เห็นไม่มีนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคันตรงเนี้ยที่ไม่มีบูมอ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ใส่มาให้นะครับแต่ว่าตัว บูมยาวเนี่ยเขาจะไม่ประกอบมานะครับก็คือชิ้นส่วนบูมและอาร์มของตัวบูมยาวเนี่ยเขาเขาจะแยกชิ้นส่วนมาอีกทีหนึ่ง นะครับเพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้ายและขนส่งนะครับเพราะฉะนั้น ตัวที่มานะครับ ก็จะมาเป็น body ครับ มาเป็นชุดอ่าเต็มคันนั่นแหละท่านผู้ชมขาดแค่บูมกับ arm นะครับ เนี่ยเขาเห็นไหม นี่ครับมีสาย belt รัด กันตกนะครับ แล้วก็ถึงเวลาเนี่ยเขาก็ประกอบเป็นตัวบูมยาว นะตัวนี้เป็นสเปค long reach แน่นอนครับท่านผู้ชม นะครับตัวนี้เป็นสเปค long reach นะครับส่งดอนเมืองหมดเลยเหรอ ครับอ๋อ ในในแต่ละที่นะครับเขาจะมีบอกนะครับ ติดตรงหน้ากระจกว่าว่าจะไปไหนอย่างบูมยาวคนนี้ไปดอนเมือง อันนี้ไปทุ่งสง ไปทุ่งสงนะครับนครศรีนี่ดอนเมืองมีครับมีกระจายหมดครับเพราะฉะนั้นเราจะรู้แหละ ว่าใน ตัวรถตัวเนี้ยนะครับ ว่าจะได้ไปที่ไหนบ้าง อันนี้เรามองปุ๊บเราก็จะเห็นเลยเนาะ เอ๊ะเรามาตามหา เรามาตามหารถชลบุรีกันดีกว่า เพราะเราอยู่ชลบุรีเนาะ เรามาตามหารถ โอ้ คันนี้ บูมยาวนี้ไปทุ่งสงครับ บูมยาวนี้ไปทุ่งสง คันนี้อุดรครับ บูมยาวคันนี้ไปอุดร พี่หมิว อ่า พี่หมิวรอรับครับ ดอนเมืองครับ บูมยาวรอบนี้ไม่มีของชลบุรี อ่ะ นี่ครับท่านผู้ชม เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมชอบมากๆนะครับ ก็คือ หกสองหนึ่งห้า เอช แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็น control ไฟฟ้า ซึ่ง control ไฟฟ้าเนี่ยจะแตกต่างกับ หกสองหนึ่งศูนย์ เอช นะครับ ก็คือ หกสองหนึ่งศูนย์ เอช นะครับ จะมี เอช โฟร์ แล้วก็ เอช ซิก เอช โฟร์ คืออะไร เอช โฟร์ ก็คือเครื่องยนต์สี่สูบ แล้วก็ เอช ซิก เนี่ยเป็นเครื่องยนต์หกสูบครับ แล้วทีนี้ด้วยความต่างก็คือต่างที่กำลังเครื่องยนต์ครับนะ ตัว เอช โฟร์ เนี่ยเขาจะใส่มาแต่แต่เสียดายเนาะ เสียดายตรงไหนรู้ไหมท่านผู้ชม เขาไม่เขียนตรงนี้เนาะ ถ้าขีดตรงเนี้ย ขีดแล้วก็เลขหกสีแดงก็ได้นะ แล้วก็เลขอ่าเลขสี่ก็ขีดแล้วก็เลขสี่อย่างเงี้ยเนาะ เราจะได้ดูง่าย อันนี้แยกไม่ออกจริงๆท่านผู้ชม มองตาเปล่าไงก็มองไม่ออกนะครับ นอกจากจะไปดู plate ที่ตัวรถนะ ไปดู nameplate ที่ตัวรถ ถึงจะแยกออกนะครับ ว่าจะไอตัวสเปคตัวเนี้ยเป็นสี่สูบหรือหกสูบกันแน่เนาะนะครับ ต่อไปเขาอาจจะใส่มาก็ได้ อาจจะพัฒนาแล้วก็ใส่มาให้ก็ได้นะครับ ส่วนตัวอันนี้ อ่า เดี๋ยวเราค่อยไล่สเปค ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น หกสองหนึ่งศูนย์ เอช สี่ เนี่ย เอช สี่ นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ บี เอฟ สี่ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม นะครับ จะเป็นคนละรหัสกันกับ สิบสาม ตันนะ ท่านผู้ชมอย่าหลงนะ อ่า ไม่ ไม่สับกันนะครับ สิบสาม ตันที่จอดอยู่ลายนู้นน่ะ จะเป็น บี เอฟ สี่ เอ็ม สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวใหญ่ ยี่สิบเอ็ด ตันเนี่ย จะเป็น บี เอฟ สี่ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม นะครับ แรงม้าต่างแน่นอนครับ แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าครับ นะ ในขณะที่ตัว สิบสาม ตันเนี่ยประมาณ ร้อย เศษๆนะ แล้วก็ตัว หก สูบ หก สูบจะใช้เครื่องยนต์เดียวกับตัวนี้ครับ ตัว หก สูบก็คือ บี เอฟ หก เอ็ม สองศูนย์หนึ่งสอง ครับ นี่ครับ แล้วก็ดูด้วยความที่เป็นไอ้นี่เนาะ บุ้งกี่หน้ากว้างมากท่านผู้ชม โคตรกว้าง กว้างแล้วก็ใหญ่นะครับ ทรงนี่ใหญ่ตักดินอุ้มแล้วก็เทดินเนี่ย น่าจะเต็มไวมาก เพราะว่า ตรงนี้ไม่ได้บอกนะว่าขนาดเท่าไหร่ แต่ตัวจากตัวสเปคอะ ตัวเนี้ยบุ้งกี่ตัวเนี้ย หนึ่งจุดสอง คิว นะครับ หนึ่งจุดสอง คิว ถ้าเป็นตัว หกสองหนึ่งศูนย์อะ จะเป็นขนาด อ่า ศูนย์จุดเก้า กับหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่ง แต่อันเนี้ย หนึ่งจุดสอง นะครับ หกสองหนึ่งห้าเนี่ย หนึ่งจุดสอง แน่ๆ นะครับ ตอนนี้ ก็ถามว่าเยอะไหมเหรอ เยอะไหม โอ้ นี่ อ้าว มีส่งศูนย์พิษณุโลกด้วยครับ คันนี้ลืมดู พิษณุโลกครับ คันนี้ไปอุดร คันนี้ไปใส่ คันนี้ดอนเมืองครับ อีกแล้วครับ หารถศูนย์ชลบุรีไม่เจอเลย ชลบุรีจะไม่มีที่จอดแล้ว <laughs> เชียงใหม่ครับ โอ้โห ไปศูนย์เชียงใหม่ครับ โอ้ แสดงว่าตามออเดอร์ลูกค้านะครับ ใครที่สั่งไว้แล้วกำลังรอรถนะครับผม รถเข้ามาแล้วนะครับ คันนี้อุดรครับ อุดรครับ ทุ่งสงครับ โอ้โห ไม่มีชลบุรีเลยเหรอ หาชลบุรีสักคันนะ ดอนเมืองครับ อีกแล้วครับท่าน ดอนเมือง ดอนเมืองอีกแล้วครับ ดอนเมืองครับ และก็ ทุ่งสงครับ โอ้โห ทุ่งสงครับ โอ้ มันคือที่ยากซาแท้เหรอ ตามหารถ ชลบุรีไม่มีเหรอ <coughs> เนี่ยท่านผู้ชม ถ้าถ้าเขาเขียนติดไว้แบบเนี้ย หกสองหนึ่งศูนย์ เอช โฟร์ เนี่ย คือสี่สูบนะครับนี่ นะครับ อันนี้มี serial number มี เอ่อ อันนี้อยู่ นะครับ เออ อันนี้ไปดอนเมืองครับ นี่ เอช โฟร์ นี่จะเป็นอย่างนี้ เอช โฟร์ แต่ถ้าติดที่รถมาด้วยจะไอ้นี่มากเลย แสดงว่าแถวนี้ เอช โฟร์ ทั้งแถวเชื่อผมไหม น่าจริงด้วย งั้นแถวนี้จะเป็น เอช ซิก แถวนี้ เอช ซิก แน่นอน เพราะว่าเขาจะต้องแยกมา อันนี้ไม่มี เอ๊ะ ไม่มีบอกครับอันนี้ ถ้าไม่บอก เค จี เอส เหรอ เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เขียนศูนย์ไว้ครับ ไม่ได้ส่งศูนย์ ไม่มีครับแถวนี้ทั้งแถบ หกสองหนึ่งศูนย์ H เอ่อสองหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์สองห้า แต่แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตัวนี้ เอช หก แน่นอนครับ เดี๋ยวดูนะ ครับ SDLG Thailand นะครับ บี เค เค เหรอ อันนี้เป็น รหัสจากไอ้นี่นะท่านผู้ชมท่าเรือนะ เดี๋ยวนะ หาเครื่องคิดเลขแป๊บนึงครับ เก่งเลขซะด้วย หนึ่งสองสอง คูณ หนึ่งจุดสามสี่หนึ่ง ร้อยหกสิบสามแรงม้า เอ้ยคันไอสี่สูบท่านผู้ชม แล้วหกสูบมันอยู่ใส่ล่ะ หกสูบ นี่สี่สูบหมดเลยนะนี่ โอ้ยตัวสี่สูบเข้าเยอะมากท่านผู้ชม สองแถวเลยเนี่ยยี่ร้อยยี่สิบสองกิโลวัตต์เนี่ย โอ้โห นี่ก็สี่สูบสี่สูบสองแถวเลยอะ นี่ก็สี่สูบครับท่านผู้ชม เอช โฟร์ ครับ เอช โฟร์ เนี่ย ไปดูสเปคบุ้งกี่เขาดีกว่า แต่ เอช โฟร์ เนี่ยบุ้งกี่เล็กนะครับ น่าจะน่าจะ ศูนย์จุดเก้าสาม เนี่ยตัวเนี้ย ถ้าถ้าไม่ผิดนะ เอช โฟร์ นะครับ เอช โฟร์ ขายดีนะ ถ้าดูทรงนะครับ มีแต่แถวนี้ครับที่ที่ยังไม่ ยังไม่ติดยังไม่เขียนครับว่ารถไปไหน อาจจะไปที่ชลบุรีครับ อ๋อนี่ เอช หก ครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลวัตต์ มาแล้วเจอหกสูบแล้ว อันนี้ เอช หก ครับหกสูบ ร้อยพอพอรถสี่สูบเนี่ยจะเป็นร้อยยี่สิบสองกิโลวัตต์ใช่ไหม ท่านผู้ชม ร้อยยี่สิบสองกิโลวัตต์มันได้ประมาณร้อยหกสิบกว่าแรงม้าถ้าร้อยยี่สิบเจ็ดก็ จะประมาณร้อยเจ็ดสิบเอ็ดร้อยเจ็ดสิบสองแรงม้าประมาณนี้ นะครับอันนี้คือหกสูบละนี่นี่หกสูบอยู่แถวนี้ เออแต่ไม่เขียนไงเขายังไม่ได้เขียนว่าไปไหน นะครับ อ่าเอ้ย ร้อยยี่สิบสองอ่ะแสดงคันนี้เพิ่งเจอหกสูบคันเดียวนะครับ หกสูบเนี่ยเราเพิ่งเจอคันเดียว เข้ามาน้อยนะเนี่ยถือว่าน้อยนะ นะครับแสดงว่าสี่สูบขายดี อืมใช่หมดเลยครับท่านผู้ชม ร้อยยี่สิบสองหมดเลยครับอ่ะ ก็ ตีครับทั้งแถบ ก็จะเป็น ร้อย ยี่สิบสองกิโลวัตต์เกือบทั้งแถวเลยนะท่านท่านผู้ชม เมื่อกี้มีร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลวัตต์โผล่มาคันเดียว ก็คือตีไปเป็นว่าแถวเนี้ยเกือบทั้งแถบอะเป็นสี่สูบหมดเลย สี่สูบหมดเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าหารถหกสูบอะรถหกสูบอาจจะจอดอาจจะจอดอยู่แถวฝั่งนู้น ที่ติดกับอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ เออ โอ้โห อลังการครับท่านผู้ชม อลังการจริงๆครับเป็นไงครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวหลังจากเนี้ย เดี๋ยวรถเขาเนี่ยจะทำการขึ้นโรเบตนะครับ โรเบตมาจอดรออยู่ประมาณสี่สิบสามสิบอ่ะประมาณสามสิบคันอะประมาณยี่สิบสามสิบคันนะครับ ไปในการไปรอบแรกก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุดไหนรถไหนจะไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปรอกันช่วงต่อไปเลยครับท่านผู้ชม ไปครับ